I wonder how, I wonder why. Yesterday you tell me about the blue, blue sky, and all that I can see, just a yellow lemon tree. I'm turning my head up and down. I'm turning, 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 turning around, and all.
ก็โอเคนะครับก็พบกับผม Darkeyes นะครับสำหรับที่นี้ก็จะพาไปขับรถซิ่งนะเออไม่ใช่ไม่ใช่ จะพาไป draft รูปรถนะครับเป็น ep สี่นะครับสำหรับคนที่ติดตามงาน draft ในมือถือนะครับเป็นแอป ibisPaint หรือใครที่ ยังไม่แบบฝึกวาดด้านนี้นะก็อย่าลืมกดดูนะครับ ก็รอชมจะเป็นยังไงนะงาน draft ก็เป็นงาน draft ในมือถือนี่แหละก็แนะนำไปหลายคลิปแหละคลิปนี้ก็เป็น ep สี่นะครับที่ผมจะมาวาดรถอีแตนใน iPad ซึ่งก็ในมือถือนั่นแหละ เออ ก็ ไปดูกันนะครับ เออสำหรับสมุดรุ่นสองนะ ที่ผมวาดภาพหลังๆนี่นะ เห็นรถสิบล้อ รถ กระบะซิ่งมอเตอร์ไซค์นี่นะ จะเป็นสมุดรุ่นสองครับ ซึ่งวันนี้ก็จะมาบอกว่าสติกเกอร์ Darkeyes ไม่มีขายแล้วนะครับ จะเป็นแบบคนที่สั่งสมุด รุ่นสองนี้ผมจะแจกไปด้วยนะครับ แจกมาในตัว คือถ้าซื้อสมุดหนึ่งเล่ม ผมก็จะแถมไปหนึ่งอัน ซื้อสองเล่ม ผมก็จะแถมไปหนึ่งอัน ใช่ มันก็อย่างละหนึ่งนะครับ คืออันนี้จะเป็นสติกเกอร์แถมนะครับ ไม่ขายแล้วนะครับ แล้วก็ งานสั่งวาดนะ ผมก็จะแถมไปตลอดนะครับ คนที่แบบสั่งวาดรูปละ สองร้อยประมาณนี้ผมก็จะแถมไป แล้วก็จะวาด แล้วก็มีคลิปวาดด้วย ก็จะให้วาดรถแล้วก็สามารถสั่งได้นะครับ แล้วก็จะแถมสติกเกอร์ไป ก็โอเคสำหรับสมุดก็ ใครที่อยากได้สติกเกอร์นะครับ ก็รอสั่งรุ่นสองเลยครับ ไม่มีขายแล้วนะสติกเกอร์ ฝากกันด้วย ก็ คลิปนี้ก็ไปชมการวาดรถอีแตนคันนี้กันเลย ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตาม Darkeyes นะครับ ใครยังไม่กดติดตามก็ สายวาดรถซิ่งต้อง Darkeyes นะครับ ท่องไว้ โอเค ไปชมคลิปกัน
สำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบในการวาดรถระบายสีนะครับ ก็สามารถสั่งสมุด Darkeyes ไปฝึกลงสีได้นะครับ ก็ตอนนี้ก็จำหน่ายไปแล้ว หกร้อยกว่าเล่มนะครับ ใครที่สนใจนะครับก็สั่งได้ที่ Facebook เทิด'มาย สกลเลย อันนี้ก็เป็นรุ่นหนึ่งครับ ซึ่งรุ่นสองก็จะเปิดตัวเร็วๆนี้นะครับ แต่ละภาพก็จะไม่ซ้ำกับรุ่นหนึ่งนะ ก็รอติดตามรับชมกันเลย ก็ไปชมคลิปกัน
Não dá pra Negar, te amo demais. Eu tô cansado de disfarçar. Longe de mim, hoje você está, mas te prometo que vai passar. Amor proibido, oh, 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 amor proibido, oh, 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 a noite inteira, oh, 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 amor proibido, oh, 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 deixei pra trás tudo que sonhei, porque sonho bom é só com você. Preciso encarar, eu sei vai doer, porque a aliança quem usa é você. Machucar e só humilhar, queira que ele só te faz chorar. Por favor, errado eu sei, amor proibido, eu quero você. Oh, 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 amor proibido, oh, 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 a noite inteira, oh, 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 amor proibido, oh, oh, a noite inteira.
Okay, party people in the area, let's join to the party. Blast Beat Gorontalo Performance Remix.
Deixei pra trás tudo que sonhei, porque sonho bom é só com você. Preciso encarar, eu sei vai doer, porque a aliança.